ในชั่วโมงนี้
ก็เรียกว่าเป็นการ collab กับ
คอร์สดีมากจริง
ของกินถูกต้อง time target ของเรา
ใช่ครับ
<laughs> ดูจากหุ่นพวกเราก็ได้
ก็เรียกว่า ผมมาเมื่อ2 ปีก่อนที่มาภาคอะตัวผมเล็กกว่านี้ ป้ามาเป็นคนบอกผมตัวเท่าพี่เซียนแล้ว
<laughs> นะฮะ
เนี่ยจะมีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีน่ารักขนาดนี้
เข้าทางเหลือเกิน
นะฮะแต่บอกว่าพร้อมที่จะน้ำหนักขึ้นมากกว่านี้ก็เข้ามาอีกได้ ครับผม
นะ
ไปให้สุดไปให้สุดเราไปให้สุด
ครับผมอ่ะและเกมที่2ครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับสำหรับ BAZAAR Gaming และ King of Gamers ครับ
แบนเป็นเอลสุคริกส์เน็ตคริสิกนะครับ แล้วเนี่ย เดี๋ยวดูสไตล์บิลีฟ
นะแต่เขาเล่นแบบพวกอิฟเน็ตเดียวมะมาแล้วเพราะงั้น ก็ อาจจะมีเรียกว่าในเรื่องของ
หลากหลาย
วิธีการเล่นในแบบของเขาต้องมารอดูกันสำหรับทางด้านของ Believe นะครับ
กับการถ้าดู line up ที่เห็นเลือกตัวไปแล้วถ้าไม่สลับอะไรกันอีกก็เป็นมาจ้ากลาง เฟลเยอร์เลนตรงกลางเป็นมาจ้าขวาสุดมาหลอดบอกเลยว่าปิดได้ทุกเลนเลยนะครับเอาล่ะไปดูกันในเกมดีกว่าว่าใครจะกุมความได้เปรียบหรือตีเสมอกันได้หรือเปล่าระหว่าง King of Gamer Club กับ BAZAAR Gaming ในเกมที่ 2 กันเลยฮะ อันนี้เป็น 45 องศาละติจูด 68 ลอง
ยังมาอีกเหรอครับโอ้ผม
ผมรอคุณทักตั้งแต่
จะปัก
48 แรกอะไม่ทักจริงเหรอวะ
<laughs>
สลับฝั่งครับ BAZAAR Gaming อยู่ฝั่ง blue team บ้างแล้ว King of Gamer Club เป็น red team ครับ
ครับผมเอาเลยครับนี่ขึ้นนำไปก่อนนะฮะได้มาก่อนแล้ว1แต้มแล้วสำหรับทางด้านของ BAZAAR Gaming ครับ King of Gamers ต้องเอาคืนให้ได้ก่อนครับสำหรับแต้มนี้แล้วมาไวด้วยครับตรงนี้
แก๊งสามชามา3คนแล้วไม่ไปยุ่งกับเลสแต่ตัดตัวเล็กเอาใกล้ๆนี่แหละครับไวดี
เศรษฐกิจพอเพียง
ใช่
มักน้อยนะครับ
แล้วเดี๋ยวคุณจะได้เห็นว่า3ตัวนี้จะวิ่งไปด้วยกันตรงตัวน้อยๆอีกฝั่งหรือเปล่า
<laughs>
แล้วโดดมาครับจังเกิลซ้ายไปหนึ่งทีที่ไม่ได้ไงแล้วออกฮะ
โอ้โห เลือกที่จะวิ่งไป ตัดคลิปก่อนเลยนะครับสำหรับ แก๊งสามชาของทาง KOG นะได้มาตัวเล็กมาตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าทาง BAZAAR Gaming เองตัวอย่างฟิบ็อกเซอร์เองก็เริ่มสตาร์ทที่ red buff เลยครับ
ไปเอาคืนเหมือนกันครับโทนี่กับจอมวิกฮะนี่คู่หูคู่นี้เขาเล่นด้วยกันมานานรู้ใจกัน
นี่ฮะ ใช่
ก็ถือว่า trade กันไปคนละตัวเฟนิกซ์ที่ว่าฟาร์มเร็วมาถึงอ้าวทีคะแนนบอกขี้หายเหมือนกันเพื่อน
ใช่ครับ
ไม่ได้กัน
ก็ จะ สีช้าทั้งคู่เลยครับแต่ว่าดูเหมือน ทางฝั่งของที่คณะนี่ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บ็อกเซอร์เองก็เพิ่งเสร็จเหมือนกันครับทีมเอ็นมายืนรอ
จะ เอ๋งัดจังเกิลไซไม่โดนจอมวิกครับแล้วพยายามที่จะโป๊กแต่ว่า flicker ออกไปได้ก่อนครับกับจอมวิกและด้านหลังเติมมาโดยไอปลอสโปกับอีเรสแต่ไม่ได้ fight ต่อฮะ
โอ้จะเล่นแบบจังหวะสั้นๆนะครับทั้งสองทีมครับไม่พอเห็นแล้วว่าหมดอะไรก็เลิกตามกันไปครับ
ก็ไม่ได้เอามาหลอดมายืนค้ำไฟหน้าตั้งแต่แรกนะแต่กลับกลายเป็นว่าเอามาหลอดไปให้โจ๊กเกอร์ยิงเล่น
ครับ
แล้วก็ยิงไม่เข้า นะฮะใน patch นี้รู้สึกว่าโจ๊กเกอร์จะทำอะไรมาหลอดไม่ค่อยไล่รุนแรงสักเท่าไหร่นะครับก็ถ้าโซอิเตอร์เป็นอยู่ได้ยาวๆ แต่ก็ฆ่าโจ๊กเกอร์ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ เจอครับ
เนี่ยนะยิง passive มาสะกิด คุยกันหน่อยนี่
ค่อย
เอ้ยสะกิดสองทีเริ่ม
ค่อยๆแตะค่อยๆแตะ ค่อยๆแตะไปเรื่อย
แล้วงัดตั้งแต่ท้ายสายแล้วปาดออกครับต้องลงมาช่วยเติมแล้วด้านเฟนิกซ์ไปอยู่อะไรตรงนั้นที่กันนะอุ้ยโรลลิงมาตัดเกี่ยวไม่ทันครับแล้วอย่าลืมว่ามาหลอดดาบมันกว้างและไกลกว่าเดิมด้วย
เอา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  อืม
เมตรหนึ่ง
อ่า
เมื่อก่อนนี่ถ้าเป็นล็อกซี่ไฟยาว8เมตรมาหลอดปาด3เมตร50นี่ 4เมตรปาดแล้วทีมเอ็นต้อง
อ้าว
save ชีวิตตัวเองตรงนี้ก่อนครับแล้วซิปอมมาครับ โอ้ ยังทรงๆไปก่อนฮะ
ใช่ครับคือด้วยความที่พอณตอนนี้เนี่ย support เองไม่ได้ดูด level เลนแล้วเนี่ยทำให้มันจ้าเลนกลางปุ๊บแล้วมีเพื่อนมาช่วยประคองเนี่ยมันยิ่งง่ายเข้าไปอีกนะครับ
แล้ววิ่งมาแทะนี่โซอิเตอร์ไปไม่เจ็บปาดเคลียร์คลิปตัดลิกเตอร์มาต่อยไม่โดน
ขอ
แต่ก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วครับว่าบีลีฟบอกว่าถ้ายิงไม่ตายแล้วค่อยๆเอาคลิปไปยิงป้อมอีกดีกว่า
เออ
ตรงกลางกดดันเยอะบาซ่าเกมมิ่งเน้นคุมกลางมากๆฮะ จังเกิลไซด์งัดไอปอสโปไปแต่นั่นเลเวล4แล้วครับยังไม่ได้เสียโกดวอล์กฮะ ด้านบนวิ่งขึ้นไปแล้วครับโอเมนตู้กลัวนัวอยู่โดนลากเข้าไปโอ้ยสปีดไปเกี่ยวถึงได้ป้อม4คุณแล้วจะหันกลับมาจับทีแค่นายแทนแล้วซิปโลกิ้งทำจังหวะแบบนี้แล้วแองกรี้ครับเซฟเพื่อนเอาไว้ได้แล้วเป็น
เออ อ้าว อ้าว
first blood ที่โทนี่เก็บทางด้านของทีเคนายไปแล้วด้านหลังครับที่เป็นเอ็นไปนัวกับไอปอสโปอยู่ด้วยสโลไว้ครับแต่ออกได้ฮะ
เจกอสชักศึกเข้าบ้านนะ แองเน่แกร็บไป จอมวิก มีมุมหยิบทีเคนายง่ายๆเลยครับ
คือเมื่อกี้อยู่ไกลไปจอมมิกบอกจับไม่ได้เอาขอบคุณเพื่อนลากไปถึงที่
อ่า เออ โอ
delivery ถึงข้างเลยครับทีแกนายบอกอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
้ เออ
ตีป้อมครับจังหวะนี้
โอ้โห เข้าใจว่าเคยอยู่บาซ่านะครับเจกอส <laughs> แต่ว่าปราณีเพื่อนร่วมทีมด้วยฮะโอ้เมื่อกี้นี่ คือเข้าใจนะว่าจะเอาให้ถึง tower เลยครับแต่มันหมดพอดีครับ
ใส่ทุกอย่างแล้วจริงๆ
กลายเป็น TK9 นี่รับ สวยเลยครับแต่ว่านี่มาแก้มือได้ครับสำหรับเจกอสครับ
นี่บ้านช่องไม่กลับใช่ไหมจอมวิก ไม่ฆ่าหมาแล้วฆ่าจอมวิกเลยครับล็อกจอโซโล่ไปเพื่อสู้แต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าวัด1-1ก็เป็นตัวที่โอเมนไม่ชอบนะสำหรับทางด้านของ
อ่า อืม
ตัวล็อกซี่
อ่า
แต่ก็เหลาป้อมก็เป็นคอสเพลย์แล้วนะครับไกลแต่แล้วด้านตรงกลางมา2คนกดดันไอป๊อปโปต้องเสียโกสวอล์ก
โอ้ อุ้ย
สบายๆครับ มา regenerate ด้วยฮะ
เสีย skill ไปจ่าย skill กันไปครับไม่มีอะไรมากกว่านั้นครับแล้วเอ้าไม่โดน
แล้วงัดต่อแต่นั่นคือซิปครับตัวใหญ่ๆโอ้อมเพื่อนไว้อยู่ในท้องเองครับ
ใช่ครับ จังหวะเป็น กำลังพองตัวด้วยนะการซีซีนะครับสำหรับทางของซีครับ
ก็ยังเป็น
ครับ
บาซ่าเกมมิ่งครับที่ไปกดดันตรงนี้ใส่เจก็ต้องเอาโดนเกี่ยวถึงด้วยระยะเอาเรียบ้ร้อยไม่มีเคลียร์แฝงแล้วครับ
ข้างบนครับ โอ โอ้สปริงจังหวะสุดท้ายนี่ทำดีแล้วนะครับเจกอสแต่ว่าไม่เพียงพออยู่ดีครับ เราเสีย tower ด้านบนทันทีเลยครับ
แล้วตรงกลางเขามันไปไล่อยู่ต้องโดดออกขวาแต่นั่นมาหลอดไล่ปาด carry เลยครับโอ้โห
บิลีฟ อุ้ย โอ้สปรินพอดักหน้าด้วย
แล้วดักหน้าด้วยปาดก็ไม่กี่โอ้โหตัวจะขาดโจ๊กเกอร์บอกตัวจะขาด
โอ้โห
โอ้โห
ดุดันเหลือเกิน อีเลส
โจ๊กเกอร์ ปาด4 เมตรที่เท่าระยะตีโจ๊กเกอร์หรือเปล่า แล้วดูยังไป Jungle Strike ใส่เขาอีกที่มันเด้งกันด้านหลังมาแล้วดีฟ็อกเซนมายิงฟรียิงฟรียิงฟรี
โอ้โหอีเลสเนี่ย ทำเป็นวิ่งไล่จับเลยครับอาจารย์เนี่ยเจออาจารย์เจออีกแล้วโอ้โหได้ปาด2ทีฟรีๆ
โอ้แล้วปาดทีหนึ่งตัวกับแตกอะครับเพราะมันเป็น true damage นะฮะเกาะขาวๆมีอยู่นะแล้วทางด้านไซค์ฟังชันเด้งเมื่อสักครู่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้ต้องรีบเคลียร์เลยครับสำหรับทางด้านของ Triple XN ครับ
สกอร์เป็นแค่2-1ครับจากการเงิน BAZAAR gaming ขึ้นนำอยู่ 1,200 โกฮะ ก็เร่งแล้วนะสำหรับ TK9 แล้วตรงนี้เข้ามาอีเลสบอกมาดิมาใกล้ๆมาใกล้
โอ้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  ไม่พอจริงๆครับ damage
แต่แหมถ้าเป็น fight ใหญ่ว่ามาลอดจะเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆได้นะเพราะตอนนี้ก็เหมือนกับ2คนนี้กดดันอะไรมาลอดไม่ได้มากนะครับ
ครับผม มาบีบหลายรอบมากแล้วนะครับสำหรับทางด้านของ Triple XN ครับแต่ว่ายังไม่สำเร็จครับ
คือผมว่าถ้าเอาเป็นอย่างว่าเอมิลี่น่าจะทำอะไรมาลอดได้เยอะกว่า แล้วยิงโอ้โหครึ่งหลอดแล้วตามครับจังหวะนี้มีโทนี่มาด้านหลังแล้ว
อุ้ยแรงครับแรงครับ
โลเข้าไปโลลีโลใส่เจก็เหมือนแต่มุมชิ่งมามันไม่ค่อยโดนครับจังหวะที่2ก็เลยยังหยุดไม่ได้แต่ว่ายังยิงฟรีอยู่ไขฟรีแล้ววางแถบด้านหน้าต้องเสียสปรินต์วิ่งหนีเลยฮะ
โอ้โห เอาตัวรอดออกไปได้อยู่ครับสำหรับเจกอร์ครับแต่ว่า
เอายิงยูซีอยู่ทำไมตรงนี้ต้องอภินิเกเบิลออกได้
อ้าวยูซี ได้รับมอบหมายมาให้ปกป้องบัฟครับแต่ว่า ปกป้องตัวเองก่อนแล้วกันนะ
โอ้ถ้ายืนแช่อีกสักเสี้ยววิน่าจะล่วงเลยครับแล้วเมื่อกี้นี้คือเหมือนเจก็อตพยายามจะไม่ยอมเสียสปรินต์ไม่ได้จริงๆครับ
ต้องแบบต้องยอมจ่ายจริงๆไม่งั้นนี่เสียชีวิตแน่นอนครับ
แล้วอีเลสกดสปรินต์ด้านล่างนี่คือสปรินต์ไปปาดหรือเปล่าไม่รู้นอกจอแต่ผมเห็น cooldown มันขึ้น โอ้โหสองคนลุมหนึ่งคน นี่มันหนึ่งลุมสองหรือเปล่าดูก็อ้าวปาดไม่โดนครับจังหวะนี้
รับเจอ
ไม่
โอ้
ด้านล่างหลังมาแล้วเตะเพลินแล้วออกยังไงต้องปัดแล้วเสียฟิกกันแล้วช็อกใส่ปาดคู่หรือเปล่าในเหลี่ยมนี้ยัง
นี่ เฮ้ยช็อตสอง
cooldown อยู่แล้วปาดที่มันเองแล้วมีเติม damage ไปลูน่าแชมเปี้ยนไม่ตายครับซิปมารับขึ้นรถกลับบ้าน
โอ้โหลินดิสผู้ปกครองมารับแล้วค่ะ
โรงเรียนเลิกค่ะ
โอ้
โอ้โหที่มันเห็นเมื่อกี้นี้ใส่สุดทุกอย่างนะ
ใช่ครับไม่พอจริงๆครับอีเรสเองยังมีชีวิตอยู่ครับแล้วตรงกลางนี่ยูซีได้แต่ยืนมองจริงๆครับเข้าไปใกล้เกินโดนจอมวิกจับแน่ๆฮะนี่ฮะพูดไม่ทันขาดคำ
แล้วเกี่ยวมาเรียบร้อยจับอยู่ตรงนี้แล้วกิ้งอยู่ด้านในแล้วปล่อยเลโคช็อตไหมป๊าบชาร์จดอกบัวคู่มาเรียบร้อยแต่ตัวเองล่วงไปตรงนั้นนะฮะ
damage ใช่ครับ โอ้โทนี่มาเสริมเพิ่มเติมครับทำให้มีซีซีต่อครับ อาบิลิฟได้ฆ่าเลยครับ
ทรงคล้ายๆเกมแรกเลยนะครับคุณหมอ
ครับผม
นวดไปเรื่อยๆนะครับสำหรับถ้าไม่รู้ว่าฮีโร่ตัวเองทำอะไรได้บ้างนะก็ค่อยๆเล่นไปครับ
ครับ
กับการคือ KLG ไม่รู้จะแก้ยังไงครับเพราะไม่รู้ไปตรงไหนก็ฆ่าไม่ได้ก็พยายามที่จะหาเงินกับหาจุดเปลี่ยนอยู่ครับตอนนี้ โอ้แล้วกิ้งเลยโดนกดดันแล้วมีคนจับสัตว์ใหญ่อยู่ครับ ไปยืนแท้งอยู่ แล้วมายิงเอา Dark Slayer กันก่อนในนาทีที่ 8ครับ
ใช่ กลายเป็นอีเรสที่ยืนคนเดียวอยู่นานมากแต่ว่า ก็ยังไม่เสีย tower ด้วยนะ
แล้วดูการออกของของไอปอสนะครับคือเล่นแบบเน้นลด cooldown ป่วนแล้วก็พอมันเจอกับลิเลน่าที่โป๊กระยะไกลเหมือนกันเขาเลือกที่จะออกกำไลกันเวทมนต์มาติดไว้ก่อนนะแล้วค่อยขึ้นอาโกนี่ครับแล้วตรงนี้โดดลิเลน่ากลายเป็นจอบิ๊กแบงจับอยู่ตรงนี้ตีไม่ค่อยได้ทางด้านของโจ๊กเกอร์กด
อ่า ครับ อ้าวบิลีฟ
skill 2หลบอยู่แต่ว่าหมด skill แล้วใช่ไหมใบใส่อีกหนึ่งทีพูดจาไม่หือไม่อือออกไปดื้อๆเฉยเลยแล้วดิฟ็อกเซนมาแต่ไอปอสโปรติดอยู่ตรงกลางครับแล้วยังมีคนมารับ้กลับบ้านอีกแล้วฮะแล้วช็อกไปในป้อมนะครับไม่มี
โอ
creep แต่ปาด2ปาด3จากเป็น kill ของทางด้านของมาลอดฮะได้2ตัวครับตรงนี้แล้ว2คนคือวิ่งกลับบ้านมาเลยยาวครับ
โอ้อย่าหันกลับมามองฮะไปครับจำยาวๆไปครับเจกอตได้ป้อมได้ตีป้อมด้านบนก็จริงนะครับแต่ว่าที่เสียหายนี่คือถึง2ตัวแล้วปล่อยเดรกมอนสเตอร์พร้อมเลยครับสำหรับบาซ่า
ใครว่าเป็นตัวตีใกล้ครับแต่กระโดดไปไกลๆได้ครับสำหรับมาลอดนะฮะ แล้วด้านหลังครับจะอ้อมมาแต่ จะไปลุยไฟกับเขา3คนนี่ดีหรือเปล่าครับเจก็อตยืนเล็งๆเหลี่ยมๆแล้วบอกเพื่อนว่าตอดให้หน่อยแต่มันไม่เจ็บเลยครับ แล้วตอด tower ด้านขวา tier 2ไปแล้วแล้วจะกดดันปล่อยเดฟมอนสเตอร์ไว้เลนล่างครับจะขึ้นบ้านจังหวะนี้ไอปอสโปมุดเข้าไปด้านในแล้วโกดวอล์กเข้าไปพร้อมกับไซเลนเด้งไหมมาแล้วปาโรลิงในแต่มาหลอดช็อกจังหวะนี้อย่างงามแล้วปาดคอขาดกระเด็นหายไป4เหลือเพียงแค่คนสุดท้าย
โอ้ โห
TK9 จากกันบ้านยังไงฮะ แล้ว creep เข้าตรงกลาง้มาแบบนี้ไม่รีบไม่ร้อนครับตีตรงกลางก่อนแล้วอุ้ม
โอ
creep ไปเสิร์ฟให้ tower ในครับแล้วตีบ้านครับตีบ้านแล้วจบเกมครับในเกมที่2 10-1ครับเป็น BAZAAR gaming ขึ้นนำ 2-0 นะฮะ
โอ้โห ดุดันเหลือเกินครับเรียกว่า BAZAAR gaming ฮะ ใส่เต็มจัดหนักกันไปครับโอ้ในเกมนี้นี่ต้องยอมรับว่า ทั้ง3เลนเนี่ย เป็นของบาซ่าเลย
มันปิดผนึกเลนไปแล้วครับทำให้
ใช่ครับ
KLG ไม่สามารถที่จะ ออกไปทำตรงไหนได้เลยนะด้วยตัวละครที่เราเห็นตั้งแต่วิเคราะห์กันแล้วนะครับแล้วรวมไปถึงวิธีการเล่นผมว่าเข้าใจตัวละครหน้าที่ของแต่ละคนนะตอนขึ้นบ้านครั้งเดียว
ครับ อ่า อ่า
one stop service จบเลย
ใช่
มาจ้าของ iPod คือรู้ว่าต้องทำอะไรจังหวะไม่ใช่มาหลอดเปิดก่อนนะ
อ่า ใช่
ป๊อตเข้าไปแล้วไปกลัวซื้อแล้วก็ใบเสร็จปุ๊บโอ้โหมาตามนัดเลยช็อกมาครับ
มาเลยช็อกมาเลย อย่างกันนัดกันมานะครับ
แล้วเป็น <laughs> อีเลสด้วยครับ MVP
ในเกมนี้สำหรับมาลอดครับ โอ้โหคือ เกมนี้ทีม XN เปลี่ยนบทบาทตัวเองด้วยนะจากเกมที่แล้วนี่คือยืนติด กับทางด้าน Believe เลย
เกมนี้ก็พยายามป่วนไปป่วนมา
คือ ไปไหนไปด้วยช่วยได้แต่เกมนี้นี่คือพยายามจะเดินเกมพยายามจะทำเป็นตัว make play นะครับแต่ว่า ไม่สำเร็จ สักเท่าไหร่ครับ
ไป ดักเตะกลางหลังจากเลเวล4ไอป๊อตโปก็ออกได้สบายๆ
ใช่
ไปเลนบนโอเมนก็ขายยากเหลือเกิน
ใช่คือมีช็อตเดียวที่ได้ฆ่า ที่ช่วยฆ่าโอเมนด้านบนก็คือตอนที่จอมวิกไม่ได้กลับบ้านแล้วก็
โลแค่นั้นเอง
ใช่เจก็ไปจับมาได้เขาอยู่ตรงนั้นพอดีเท่านั้นเองนะครับตอนนั้นเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จในการเดินเกมแล้วนี่ฮะ kill participate ครับ 100% นะฮะสำหรับทางฝั่งซิปของโทนี่ครับ
ผมว่าเป็นตัวละครที่ยังไงก็ไม่น่าปล่อย เป็นตัวละครที่บอกเราไปเล่นกับอะไรก็ได้ทำได้หลายรูปแบบและหลายจังหวะที่ KLG ทำได้ดีแต่ซิปก็มารับได้สวย
ใช่
นะครับเอาละฮะไปดูจังหวะสวย